มากันที่กิจกรรมเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาตินะครับ โดยกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้จัดงานยกย่องเชิดชูเกียรติแด่ร้อยตรีทวีบูรณเขตนะครับศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ซึ่งเป็นผู้สร้างสรรค์งานพุทธศิลป์พระพุทธชินราชที่งดงามให้เป็นเพชรน้ำเอกแห่งวงการช่างศิลป์ครับ โดยในวันที่ 26 ตุลาคมนะครับก็คือวันนี้นะครับทางพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีที่ถนนวิสุทธิกษัตริย์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยท่านได้เป็นประธานในพิธียกย่องเชิดชูเกียรติและแสดงมุทิตาจิตกับร้อยตรีทวีบูรณเขตในโอกาสที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประณีตศิลป์ช่างปั้นหล่อพุทธศักราช 2566 โดยมีนายประสบเรียงเงินอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนายทรงพลวิชัยขัตทะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก และจากความรู้ความสามารถของร้อยตรีทวีบูรณเขตในงานช่างศิลป์หลายแขนงสั่งสมประสบการณ์จนได้รับการกล่าวขานในพรสวรรค์ความสามารถและทักษะในการสร้างสรรค์งานพุทธศิลป์ที่แสดงออกมาอย่างประณีตงดงามซึ่งเป็นการคงอัตลักษณ์เดิมแต่สร้างเพิ่มเติมอย่างมีเอกลักษณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานสร้างพระพุทธชินราชซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่งดงามที่สุดในโลก
โอกาสนะคะให้น้องๆหนูๆเด็กและเยาวชนได้เข้ามาศึกษาเรื่องราวต่างๆโดยเฉพาะค่ะ
จนได้รับการยอมรับในฝีมือและความงดงาม ว่าเป็นพระพุทธชินราชสกุลช่างพิษณุโลกจ่าทวีอันมีชื่อเสียงโด่งดัง
ในครั้งนี้นะคะจะได้รับของที่ระลึกไปด้วยนะคะ
จนได้รับการยกย่องให้เป็นเพชรน้ำเอกแห่งวงการช่างศิลป์
ใช่แล้วค่ะ
ปัจจุบันนะครับร้อยตรีทวีบูรณเขตอายุ 92 ปีแล้วแต่ยังคงสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับลูกหลานครอบครัว
เองนะคะในจังหวัดพิษณุโลกของเรานะคะแสดงความยินดีที่เยอะมากๆถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของจังหวัดพิษณุโลกแล้วค่ะ
รวมไปถึงทุกคนที่สนใจเพื่องานศิลป์ โดยพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวี มีดร.ธรรมสถิตบูรณเขตเป็นผู้จัดการและเป็นทายาทสืบสานสิ่งที่พ่อได้สร้างขึ้นซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณถนนวิสุทธิกษัตริย์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเปิดให้เข้าชมทุกวันนะครับยกเว้นวันจันทร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.
เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่กับคณะของคุณศศิวัลย์ศรีพรหมค่ะประธานสภา
ครับ